วันนี้มาขุดบ่อเลี้ยงปลา เลี้ยงหอย กลัวจะขุดเสร็จ เจองานหินล้วนๆเลยงานนี้ หินโคตรเยอะ นี่ก็จะหาหอยมาลง แล้วก็เลี้ยงปลาหมอ บ่อนี้ก็ขุดใช้เวลา นานอยู่เหมือนกัน ขุดยากตรงหิน เยอะเกิน หินเพียบ กว่าจะขึ้นได้ โอ้โห เล่นเอาซะเหนื่อยเหมือนกัน นี่ก็รอให้ดินมัน อุ้มน้ำสักหน่อย ค่อยจะเติมน้ำลงไปเรื่อยๆ ความลึกก็น่าจะประมาณเมตร กว่าๆเนี่ยครับ หินมีแต่ลูกเบ้อเริ่มเลย เอาขึ้น ใกล้จะหมดแล้ว นี่ก็รอน้ำสักอาทิตย์ให้น้ำ ปรับสภาพให้ดินมันอุ้มน้ำสักหน่อย ก็จะ ลองเติมน้ำ แล้วก็จะเอาปลาเอาหอยมาลง รอติดตามตอนปลาโตได้เลยครับ อุปกรณ์ขุดก็มีแต่ จอบกับเสียมกับปุ้งกีอันหนึ่ง ขุดน่าจะใช้เวลาประมาณ สามสี่อาทิตย์ได้มั้งครับเนี่ย รอติดตามตอน ปลาโตได้เลยครับ